สวัสดีครับผมนายเปรมชัย ชุมเก้ว วันนี้จะมานำเสนอเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะ Honda รุ่น gx สองร้อย เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะแบบ วาล์วเหนือลูกสูบ ขนาดความจุกระบอกสูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกซีซี แรงดีประหยัดน้ำมัน เชื้อเพลิง ระบบจุดระเบิด แม่เหล็กทรานซิสเตอร์ ระบบระบายความร้อนพัดลมดูดอากาศ ระบบควบคุมอัตราเร่งแบบ กลไกแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ระบบดับเครื่องแบบตัดวงจรไฟฟ้าลงดิน น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ เบนซินไร้สารตะกั่วสามารถใช้กับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่ผสมแอลกอฮอล์ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ อี สิบ น้ำหนักสุทธิ สิบหก จุดหนึ่ง กิโลกรัม วันนี้ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ครับผมครับ